มันเหมือนว่าเรามันอยู่กับตัวเองไง ตัวรู้มันคอยจะรู้ตัวเองเออ ตัวดูตัวเห็นตัวรู้มันคอยจะดูสังเกตตัวเองรู้ตัวเองมันก็เลยบวก ก็อยู่อย่างเงี้ย
Cứ cố nhìn
แล้วเราต้อง ให้
cố nhìn
มันเปิดออกข้างนอก เปิดกว้างๆออกไปทุกอย่างเรื่อยๆ
คือการเปิดกว้างๆเนี่ยมันเป็นการมันเหมือน มันทรมานในสิ่งที่เปิดอยู่เราต้องทำยังไง
เปิดที่เปิดนะ
Mở bỏ
เปิดก็สรุปล้างไป ด้วย
mở và nó tiếp tục
คือหมายถึงว่าเปิดแล้วเราไม่ต้องพยายามที่จะเปิด
อยากไม่เอา ไม่ เปิดธรรมดานี่ แหละจากไม่เอาตัวไม่เอาตัวเองก็สรุปไปอย่างนี้
Mở bình thường
มันเหมือนมันต้องใช้ความพยายามในการต้านกับเวทนาทั้งหลาย
ก็ไม่ต้องพยายามเลยมากมันเป็นแล้วก็เป็นเลยเรา
คือมันจะทรมานก็ต้องปล่อยมัน
ต้องปล่อยเลยแล้วมันจะไม่เพิ่มมันจะไม่บวกเพิ่มก็อีก
Tội thôi.
เวทนาก็ช่างมัน เป็นไงก็ช่างมัน คือไม่ต้องไปต้านมันไม่ต้องไป
Cần phải đi
พยายามกดข่มมันด้วย
cố gắng kiểm soát
แล้วมันจะไม่เพิ่มขึ้น
và rồi nó sẽ không gia tăng nữa.
ไม่ลดลง ก็เปิด
Hãy cứ mở,
เปิดเป็นธรรมดาเนี่ย
mở như bình thường,
อยากไม่เอาตัวไม่เอา เอง
từ từ không lấy chướng cái này,
เพราะว่าที่มันเป็นนิวรณ์มัน เป็นเวทนา
bởi vì nó là chướng ngại,
จากเพราะเราอยู่กับมัน
vì chúng ta ở với nó,
ยิ่งอยู่กับมันก็ ยิ่งเป็นอย่างนี้
càng ở với nó thì càng
มันก็เหมือนนิวรณ์มัน เวทนามันแทนที่
chướng ngại, cảm thọ.
เราเปิดไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะ ถ่ายเท
Hãy mở ra liên tục và rồi nó sẽ ra.
แต่ตอนอยู่เรื่อยๆตอนที่ไม่ได้สรุปอะไรมันก็เหมือนอยู่ได้เหมือนกัน
มันอยู่นิ่งๆเฉยๆเหมือนกับมันขยับอะไรไม่ได้มันก็
Không phải là
อยู่แต่ว่าถึง
nếu mà tĩnh lặng thì nó chuyển động nó không được.
เวลาความเป็นจริงแล้วมันต้องไปเฉลยเขา มันต้องผัสสะต้องเผชิญต้องนั่นต้องนี่ มันปฏิเสธสังสารวัฏไม่ได้เพราะเราก็ทำกลางสังสารวัฏ
Hối được và rồi chịu đựng cái luân hồi không được, bởi vì chúng ta đang luân hồi.
อ๋อแต่มันทำกลางแบบเสียงเงียบเฉยๆ เราแบ่งใครไม่สติล้างอะไรเรื่อยๆอยากไม่เอาตัวไม่เอาเองอยากทิ้งตัวทิ้งเอง ให้มันสลายตัวคอยอยู่ซ้อน ตัวคอยอยู่ซ้อนเนี่ยมันเป็นตัวเหตุ
Cứ ở với quá khứ.
มันเป็นเรื่องตัวผู้สร้างผู้เสวย เนี่ย แค่เปิด
Mở.
แล้วก็ จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไปเรื่อยๆมีสติทิ้งมี
Từ không lấy chướng cái không lấy liên tục.
สติมีสติ
Niệm bỏ,
เปิดไปท่ามกลางเวทนาทั้งหลาย
อย่างนี้เลยเปิดเลย
mở cứ ở giữa cảm thọ của thầy.
อย่าฝืน ถ้ายิ่งฝืนยิ่งเป็นอย่า ฝืน
Càng chiến đấu với nó thì càng
เปิดไว้
hãy cứ mở ra,
แล้วเดี๋ยวมันจะระบาย ถ่ายเททิ้งโดย
và rồi nó sẽ khai thông
ตัวมันเองเวทนาก็ตาม นิวรณ์ก็ตาม
cảm thọ chướng ngại đi cho
มันจะเองอันนี้เราอุ้มมันไว้ไง
Nhưng mà ở đây chúng ta ôm nó,
การที่ เราอยู่ตัวเองเนี่ยมันเราขังมัน ไว้
chúng ta ở với nó, chúng ta
ปกติเวทนามันจะไม่ขังตัวมันเอง
giam nó. Trên thực tế thì cảm thọ nó không giam chúng nó,
เวทนาอนิจจัง อนัตตาเวทนามันทิ้งตัวเวทนาเองอยู่ ตลอดเวลาแต่เราทรง
cảm thọ nó cũng vô ngã, nó cũng thật, nhưng mà chúng ta duy trì nó.
ไว้ไง การที่เราทรงจิตไว้ อย่างเงี้ยมันเหมือน
Trong cái sự chúng ta duy trì tâm ở này, chúng ta duy trì cảm thọ lại, chúng ta ôm nó lại,
กับทรงเวทนาไว้ อุ้มมันไว้ออกอุ้มมัน ไว้ มันก็เลยอยู่ ปกติเวทนามันจะทิ้ง
thì thế mà nó ở.
ตัวมันเองตลอด
Bình thường ấy, cảm thọ nó bỏ chính nó mọi người, chướng ngại cũng giống thế.
เวลา นิวรณ์ก็ เหมือนกัน เวทนาก็ อนัตตานิวรณ์ก็อนัตตาในใน
Cảm thọ thì cũng vô ngã, chướng ngại thì cũng vô ngã, trong chính chướng ngại
นิวรณ์เอง มันไม่อยู่หรอก
nó không ở được.
เพราะว่าเรา กลัวที่จะทิ้งจิตหรือเปล่า
อืมเรากลัวที่ทิ้งจิต มันก็เลยกลาย
Nhưng mà sợ có phải sợ
เป็นว่าจิตเลยไป จุดสุดร่วมของเวทนากับ
bỏ tâm không? Đúng rồi,
นิวรณ์อย่างนั้นเลย
sợ bỏ tâm, vì thế mà tâm ấy nó trở thành cái tâm điểm của
จิตเนี่ย มันไม่มีตัวตนจริง มันเราแค่อุปทานไปผนวกไว้
cảm thọ. Tâm ấy nó không có tôi ta thực sự, nó chỉ có mỗi là tưởng dính mắc kết nó lại,
อุปทาน ไป ทรงไว้ไปเกาะเอาไว้
ảo tưởng dính mắc đi duy trì nó lại, bám
จิตมันก็ไม่เอาตัวมันเองเหมือนกัน
tâm ấy nó cũng không lấy nó luôn.
จิตจริงๆเนี่ยมันไม่ เอาตัวมันเองเหมือน
Tâm thực sự nó không lấy chính nó luôn.
กัน ดังนั้นปล่อยแบบไม่เอา ปล่อยไปเลยอ่ะทิ้งแบบไม่เอาตัวทิ้งไปเลย
Vì thế mà nó buông cái cách không lấy luôn,
ปล่อยแบบไม่เอาตัวปล่อยไปเลย
bỏ cái cách không lấy tâm bỏ,
มัน จึงจะหมดตัวคอยอยู่
buông cái cách không lấy cái buông. Vì thế mà nó phải là sự cố ở.
ถ้าหมดตัว เขาอยู่ก็หมดตัวตัวที่เสวยผล
Hết cái cố ở thì nó sẽ hết cái đi nhận quả.
อย่าเสียดายจิต จิตไม่ต้องรักษา
Tâm không cần giữ gìn,
เพราะมัน ห่วงจิตรู้
ใช่มันห่วงจิตอยู่
có phải là vẫn còn lo lắng tâm không?
จิตไม่ต้องรักษา จิต ไม่ต้องเสียดาย
Tâm không cần giữ gìn, tâm không cần tiếc,
จิตมันไม่เอาตัวมันเองอยู่แล้ว
tâm nó không đã không lấy nó rồi.
อืม แต่เราไปฝึกเอากัน มามันก็เลย
Khi mà chúng ta đi tu tập lấy nó, vì thế mà trở thành cái tâm điểm của chướng ngại.
กลายเป็นจุด สุดรวมของนิวรณ์เวทนา อยู่อย่างนั้น ดังนั้นทุกอย่างยังเป็น ที่มาไงทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัว
Vì thế mọi thứ nó là cái nơi đến
ไม่เอาเอง
từ cái không lấy ngay cả chính cái mình,
มันเป็นบทสรุปไง ที่มันทำให้เกิดการทิ้ง
đấy là câu kết luận. Mà nó không sinh cái sự bỏ,
ตัวทิ้ง เองสลายตัวสลาย เองคลายตัวคลายเอง
mà nó sinh cái sự bỏ chính tế bào, giải thể chính cái giải thể.
ถ้าอย่างนี้มันจะไม่อุ้มเวทนา ไม่อุ้มนิวรณ์
Như thế thì nó không ôm cảm thọ, nó không ôm chướng ngại,
ไม่ขัง เอาไว้ อืม นั่นแหละมันจะไม่เป็นไม่เป็น ตัวผู้สร้างไม่เป็นตัวผู้
nó sẽ không thành cái người tạo tác, nó không thành cái người thọ quả,
เสวยผล แล้วก็ไม่เป็นตัวผู้รักษาอะไร
và nó cũng không phải là người đi giữ gìn cái gì.
มันจะไม่มีตัวนี้เลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่การรักษาจิต
Thứ nó không liên quan tới tâm, mà nó không phải là sự giữ gìn tâm.
ฟังข้อนี้ไว้ดีๆจิตมัน นั้นตายแล้วไปจะ
Nghe cái điểm này tâm nó
รักษามันได้ยังไง อืม
sao mà đi giữ gìn nó được?
นี่จังจิตมันไม่มีตัวตน ของจริง
Tâm nó không có tôi ta thực sự,
มันแค่ความหลงผิดที่
nó chỉ có mỗi sự ảo
ไปผนวกมันไว้ไปยึด มันไว้ไปทรงมัน
đi kết nó lại, đi dính nó lại, đi duy trì nó lại.
ไว้ไปฝึก มันอย่างนั้นอย่างนี้มันแค่ ตัณหาแค่อุปทานผนวกจิต
Nó chỉ có mỗi là tưởng dính kết tâm.
มันก็เลย เวทนาสั่งสม
Như thế mà cảm thọ nó cứ tích trữ lại.
นิวรณ์สั่งสมถึงเวลาหนึ่งมันจะขยับนี่ขยับหน่อยมันก็ ทนยากไปหมด
Khi mà lấy chuyển động một tí một tẹo thôi thì đã mệt.
แต่นั้นไม่ต้องเสียดาย มัน
Nó không cần phải tiếc nó,
ไม่ต้องเสียดายเพราะ จิตมันไม่เอาใครอยู่
không cần tiếc,
แล้ว
bởi vì tâm nó đã không lấy ai,
จิตมันก็ไม่เอาเราด้วย
và nó cũng không lấy chúng ta,
มันไม่เอามันก็ต้องตัวมันเอง
nó không lấy ngay cả chính mình.
ปล่อยปล่อยทิ้งปล่อยเอง
Buông,
ปล่อยก็ไม่เอาปล่อยปล่อยทิ้งปล่อย
buông bỏ buông không lấy bỏ buông,
เรื่อยๆ
liên tục
เปิดเปิดอย่างนี้แหละเดี๋ยวมัน ก็ไม่ขังละไม่
cứ mở ra,
ขังทั้งเวทนาไม่ขังทั้ง
rồi nó sẽ không giam cầm, nó không giam cầm cảm thọ, không giam cầm
นิวรณ์ละ นิวรณ์ก็ไม่ขังเรา
chướng ngại, nó không giam cầm chúng ta,
นิวรณ์มันไม่ขังทั้งตัวมันเอง
chướng ngại nó không lấy, không giam cầm ngay cả chính mình,
เวทนา มันก็ไม่ขังทั้งตัวมันเอง
cảm thọ nó cũng không giam cầm ngay cả chính mình, nó là cái khổ mệt,
มันเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนตลอด ปรับทิ้ง ปรับตลอด
bỏ chính nó mọi thứ.
เวทนามันไม่เคยเอากันในตัวมันเอง
Cảm thọ
ของเวทนา
nó chưa từng lấy chính nó trong cảm thọ.
ทำข้อนี้ไว้แต่ตรงที่เราไปฝึก เอามันมานี่เนี่ย
Nhưng ở cái chỗ chúng ta đi tu tập lấy,
มันก็เลยกลายเป็นว่าไป
việc lấy lên nó trở thành
จับมันไว้ไปดึงมันไว้
nắm giữ nó lại, kéo nó lại.
เดี๋ยวพอเราเริ่มเปิดไป เรื่อยๆอย่างนี้เราโอ
Và rồi khi bắt đầu chúng ta mở ra đi,
เคแล้วมันจะทิ้งตัวมันเอง
rồi rồi nó sẽ tự bỏ chính nó.
ไปเรื่อย มันจะสละตัวมัน เองไปเรื่อยๆ
Nó sẽ giải thể chính nó luôn.
เวทนานิวรณ์ ไม่ต้องห่วงรักษาจิต
Không cần đi lo lắng giữ gìn tâm, không cần lo lắng tiếc tâm,
ไม่ต้องห่วงเสียดาย จิต ไม่ต้องห่วงการมีอยู่ของ จิต
không cần lo lắng sự có ở với tâm.
มันเป็นสภาวะหลอกๆ
Nó là cái trạng thái đánh lừa dối,
จิต นามธาตุนามธรรม
sắc pháp danh pháp.
สิ่งที่เป็นเหตุเป็น ปัจจัยของทุกข์ในสังสารวัฏคือตัว
Thứ mà là nhân là duyên
ที่มันไปคอยยึดมันนี่แหละ
của cái luân hồi, nó chính là cái đi cố dính nó,
คอยยึดจิต
đi dính tâm,
คอยควบคุมจิตคอยยึดจิต
đi cố kiểm soát tâm, đi cố ở với tâm, đi cố lấy tâm, đi cố giữ gìn tâm.
คอยเอาจิตคอยรักษา จิต ตรง นี้เรียกว่าเป็นปฐมเหตุของสมุทัย
Đấy đấy, nó là nguồn gốc của luân hồi,
เหตุ แห่ง ทุกข์ทั้งปวง
nhân của khổ đau,
ของสังของสรรพสัตว์ของ สังสารวัฏ
của chúng sinh, của luân hồi.
สลายตัวนี้
Giải thể cái này.
<coughs> จึงให้ใช้บทสรุปล้างบท สรุปเองสิ่งที่มัน
Vì thế hãy sử dụng câu kết luận mà rửa câu kết luận thứ mà không liên quan với không
ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่ไปด้วยกัน จะได้หมดห่วงใน การดูแล
Vì thế thì hết lo lắng trong cái sự chăm sóc tâm, trong sự giữ gìn tâm,
จิตรักษา จิต ทรงจิต ปฏิบัติจิตเอา จิต
thực hành tâm, lấy tâm.
จิตมันไม่เอา ใคร
Tâm ấy nó không lấy ai,
มีแต่ใครๆไป เอาจิต
chỉ có mỗi ai ai đi lấy tâm.
จิตนั้นมันยังไม่เอาตัวมันเอง เลย
Tâm ấy nó còn không lấy ngay cả chính nó nữa.
จิตมันอนัตตา จิตอนิจจัง
Tâm nó vô ngã tâm, tâm nó không dính nó.
สภาวะอนิจจังสภาวะ
Trạng thái vô thường, trạng thái vô ngã, trong trạng thái
อนัตตาในสภาวะ มันยังไม่เอาตัวมันเอง เลย
nó không lấy ngay cả chính nó.
ดังนั้นสังสารวัฏเนี่ย มันถูกประกอบมันเข้าด้วยอุปทาน
Vì cái luân hồi nó bị
ความหลงติด หลงยึด
tích hợp bởi ảo tưởng dính mắc, sự ảo tưởng dính ảo tưởng.
มันเกิดเลยมันเลยกลายเป็น รูปแบบสังสารวัฏ
Vì thế mà trở thành cái hình tướng của luân hồi hiện lên.
ขึ้นมา หลงติดอะไรก็วนเวียนอยู่กับสิ่งที่หลงติดนั้นหลงยึด อะไรมันก็
Dính cái gì thì cứ ảo tưởng luẩn quẩn ở cái thứ dính đó, mắc với cái gì thì cứ ảo tưởng luẩn quẩn, cho dù là thân là tâm hay là mọi thứ
วนเวียนอยู่กับสิ่งที่หลงยึดนั้น ไม่ว่า จะกายไม่ว่าจะจิตไม่ว่า จะสรรพสิ่งสรรพ ธาตุนอกในหรือธรรม ทั้งหลายทั้งปวง
đại uẩn ngoài trong, cho dù là tất cả pháp,
ที่ปรากฏ ขึ้นมา ถ้าไปหลงติดอะไร มันก็วนเวียนอยู่กับสิ่งที่หลง
cứ ảo tưởng dính cái gì thì cứ luẩn quẩn trong cái thứ mà dính đó.
ติดนั้น เรียกว่าสังสารวัฏนี้มันถูกประกอบ กันด้วยอุปทาน
Vì thế cái luân hồi này nó bị tích hợp bởi
ความหลงยึดทั้งหมด
ảo tưởng dính.
ถ้าไม่ยึดมันก็ไม่เป็นสังสารวัฏ
Nếu mà không dính thì không thành luân hồi.
ไม่เป็น แต่นั่นจึงเป็น ที่มาของบัญญัติ
Vì thế mới là cái nguyên đến của cái ngôn ngữ mà rửa ngôn ngữ.
ล้างบัญญัติไงทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Từ không lấy ngay cả chính cái không lấy,
ไม่ใช่ไม่เอา อะไร
chứ không phải là không lấy cái gì cả.
เพราะนิพพานนะมัน ไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอา
Bởi niết bàn thì không có cả lấy cả không lấy.
มันไม่มี นั่นแหละ ไม่ต้องเสียดาย
เพราะเรามัวแต่เอาจิตเวลาสรุปมันก็เลยต้านอยู่กับตัวเอง
มันก็เลยต้านกันอยู่ตัวเอง
Bởi vì là lấy tâm thì thế khi mà kết luận nó vẫn còn cứ tắc ở đó,
ไม่ต้องเสียดายอะไรเลย
không cần tiếc.
ทุกอย่างไม่ใช่การเอา กันในตัวมันเอง
Mọi thứ không phải lấy ở trong chính nó.
สภาวะมันก็ ไม่ใช่การ
Trạng thái nó cũng không phải là sự lấy ở trong chính trạng thái.
เอากันในสภาวะ ของมันเอง ลักษณะก็ไม่ใช่การเอากันใน
Đặc tính cũng không phải là sự lấy trong chính đặc tính.
ลักษณะ รูปไม่ใช่การ การเอากันในรูป
Sắc cũng không phải là sự lấy trong
นามไม่ใช่การเอากันในนามจิตมันก็ไม่ใช่ การเอากันอยู่แล้วในจิต
danh, không phải là sự lấy trong danh.
มันไม่เอาอยู่แล้ว
Tâm cũng không phải là sự lấy trong tâm.
ไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว
Nó đã không phải là sự lấy rồi.
ตรัสรู้ความจริงเหล่า นี้
Giác ngộ sự thật này.
มันไม่มีนิพพานไม่มีทั้งยึดทั้งไม่ยึด นะ
Niết bàn nó không có cả vướng cả không vướng.
ไม่มี ไม่มีทั้งเอาแล้วไม่ เอาไม่มี
Nó không có cả lấy cả không lấy.
มันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
Nó không có ngay cả chính không có.
มันเลยไม่เป็นสังสารวัฏไง
Vì thế mới không trở thành luân hồi.
เพราะมันเอานี่แหละมันก็เลยเป็น สังสารวัฏต้องวนเวียนกับ
Bởi nó lấy, vì thế mà trở thành luân hồi, luẩn quẩn trong cái thứ mà vướng mắc đó.
สิ่งที่เอา เนี่ยนิพพานเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่ง
Nhưng Niết bàn nó không có ngay cả chính không.
ไม่มีเอง มันเลยไม่เป็นสังสาร วัฏ
Vì thế mà không là luân hồi.
แต่นั้นแค่ไม่ต้องเสียดาย จิตไม่ต้องห่วงเรื่องความมีอยู่
Vì thế chỉ mỗi là không tiếc,
ของจิต
không cần lo lắng tới cái sự có
มีอยู่ไม่มีอยู่ไม่ต้องไปห่วง
hay là không có của tâm.
<coughs> แล้วเดี๋ยวมันจะกลาย เป็น คลายทิ้ง
Và rồi nó sẽ trở thành giải tỏa, bỏ giải tỏa tự động.
คลายไปเอง มันจะปล่อยทิ้ง ปล่อยไปเอง
Nó sẽ là tự buông, bỏ buông.
คลายทิ้งคลาย ของมันไปเอง
Nó sẽ tự giải tỏa, bỏ giải tỏa.
ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาของมันไปเอง
Nó sẽ tự không lấy, bỏ chính cái không lấy của nó.
มันไม่มีทั้งไม่ทั้ง ไม่ไม่แหละ
Nó không có cả không cả
มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
cả có cả không.
ทุกอย่างมันถูกเริ่ม ต้นด้วยการเอาด้วย
Mọi thứ nó bị
การดำริ
bắt đầu bằng sự lấy, bằng sự tu tập.
เอาตั้งเอา ทำเอาเจริญเอาปฏิบัติ เอา
Tác ý lấy, thực hành lấy, phát triển lấy, thực hành lấy.
มันเริ่มต้นด้วยตัวเอามันก็เลยกลายเป็น
Nó bắt đầu
สิ่งผูกมัดกันมา
vì thế nó
เรื่อยๆมันเกิดภาวะ
sự cột trói liên tục.
ผูกมัด
Nó sinh cái trạng thái cột trói trong trạng thái.
ในสภาวะมัน เกิดการผูกมัดในสภาวะ กันมาเรื่อยๆ
Nó sinh cái trạng thái cột trói trong trạng thái liên tục.
<coughs> จิตมันก็โดนผูกมัด ด้วย
Tâm nó cũng bị cột trói.
สภาวะจิตสภาวะ ธรรมก็โดนผูกมัด
Trạng thái tâm, trạng thái tâm cũng bị cột trói.
มาเรื่อยๆเพราะมันเกิดขึ้นจากการ
Bởi vì nó sinh lên từ cái sự lấy.
เอา บำเพ็ญเอา ปฏิบัติเอา
Tu tập lấy, thực hành lấy.
นั่นแหละเรียกว่ามันกำลังเอาในสิ่ง
Đấy,
ที่มันไม่
đang lấy trong cái thứ mà nó không lấy.
เอาไง มันก็เลยทุกข์กัน มาเรื่อยๆเป็นทุกขกริยาเขาเรียกว่า
Vì thế thì bị khổ,
ตัวบำเพ็ญทั้งหลายตัวปฏิบัติ
trở thành khổ.
ทั้งหลายเนี่ย
Vì thế mọi cái tu tập, mọi cái thực hành nó đều là khổ.
มันเป็นทุกข กริยากันมา เรื่อยๆเพราะกำลังเอาในสิ่งที่มัน ไม่เอา
Bởi vì đang đi lấy trong cái thứ mà nó không lấy.
นี่มันก็เลยเกิด สังสารวัฏแห่งพรหมโลกแห่งเทวโลกจนถึงอเวจีมหานรกตาม
Vì thế mà sinh luân hồi của Phạm Thiên,
มา
của Chư Thiên
มัน มาจาก
cho tới cõi đại địa ngục.
ตัวปฏิบัติทั้ง นั้น
Nó đến từ cái thực hành,
มาจากบำเพ็ญ ทุกกริยาทั้งนั้น
nó đến từ cái tu tập khổ hạnh.
เหมือนกับว่า มันกำลังเกิดโมหะหลง
Nó giống như là
เอาในสิ่งที่มันไม่ใช่
đang sinh ảo tưởng lấy trong cái thứ mà không phải là sự lấy.
การเอา เนี่ยแล้วมันก็เกิดตัวห่วงเกิด ความห่วงเกิด
Và nó sinh cái sự lo lắng, sinh cái sự lo lắng, sinh cái sự tiếc nuối
ความเสียดาย ในสภาวะจิตสภาวธรรมตามมา นี่นั่น
thái pháp theo đến.
ถ้ามันไม่เอามันก็ ไม่ต้องห่วง
Nếu như mà nó không lấy thì không cần phải sở hữu.
อะไร ถ้ามันไม่ไปเอามา มันก็ไม่ต้อง
Nếu mà không từng lấy thì nó không cần phải tiếc nuối.
เสียดายอะไรไม่ต้อง ห่วง ท่านก็ตรัสรู้ไว้ให้ตรงๆอยู่แล้ว
อืม
องค์พุทธะ
Nó đã cho rằng rồi.
มันไม่ใช่สิ่งยึดติดทุกอย่างไม่ว่าโลกไม่ว่า ธรรม
Nó không phải là thứ dính mắc cho dù là thế gian hay pháp,
ไม่แต่กิเลสมันก็ ไม่ใช่สิ่งไม่ใช่สิ่งยึดติด
kể cả là phiền não, nó cũng không phải là thứ dính mắc, phiền não cũng vô ngã trong phiền não.
ในตัวมันเองกิเลสก็ อนัตตาในกิเลส แม้แต่ธรรมที่มัน ไม่ใช่กิเลสธรรมะ
Kể cả là pháp mà không phải là
สัจธรรมที่มัน ไม่ใช่กิเลสมันก็
là phiền não,
อนัตตาในสัจธรรมเอง
chân pháp nó không phải là phiền não thì nó cũng vô ngã trong chân pháp, làm sao mà lấy được, không lấy được.
มันเอา ไม่ได้ทั้งหมด ทั้งกิเลสทั้งธรรม มันเอาไม่ได้
Kể cả là phiền não cả pháp cũng lấy được.
ทั้งหมดไม่ใช่การเอา เรียกว่าไม่ว่าโลกหรือธรรม มันไม่ต้องไปเลือก
Cho dù là thế gian hay pháp không cần phải chọn cái gì.
มันอีก อืม แม้แต่ความหลุดพ้นก็ไม่ต้องไปเลือกนิพพานก็
Kể cả là sự giải thoát cũng không cần chọn, niết bàn cũng không cần chọn.
ไม่ต้องไปเลือก ถ้าเลือกแล้วไอ้ตัว หลงเลือกเนี่ยมันจะ
Nếu mà chọn rồi cái ảo tưởng chọn đấy nó sẽ đánh lừa bạn.
หลอกไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่การเอา
Nó không phải là sự
ทั้งความหลุดพ้น ทั้งความพ้นทุกข์มัน
cả sự giải thoát,
ไม่ใช่การเอา
cả sự thoát khổ nó không phải là sự lấy.
ทั้งนิพพานมันก็ไม่ใช่การเอา
Niết bàn không phải là sự lấy.
อืม น้องก็ต้องฟัง
Vì thế cần phải
ลาสนายแห่ง
mật mã
เนื้อหาแห่งการตรัสรู้
của cốt tủy của sự giác ngộ tốt,
ดีๆ ลาสนายแห่งการ ตรัสรู้ดี
mật mã của sự giác ngộ thật tốt.
ๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ ยึด ไม่ยึด
Nếu mà nó không liên quan với
ดีๆ ไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ เอาไม่เอา
nếu mà nó không liên quan với
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็หลงไม่หลง
nếu mà nó không liên quan với ảo tưởng không
รหัสนายแห่งการ ตรัสรู้
mật mã của sự giác ngộ
ขององค์พุทธะทั้งหมดทั้ง มวลดีๆ
của cấp thầy Đức Phật.
หลงก็ไม่เกี่ยวไม่ หลงก็ไม่เกี่ยว
Ảo tưởng không không ảo tưởng cũng không liên quan.
นิพพานเนี่ยมันไม่มีทั้ง หลงไม่หลง
Niết bàn nó không có cả ảo tưởng cả không.
ไม่ใช่ว่านิพพานนี่คือไม่หลง
Đúng là niết bàn là không ảo tưởng, trên thực tế nó không có cả ảo tưởng cả không ảo tưởng.
จริงๆไม่มี ทั้งหลงไม่หลง ไม่มีความหมายตรงนั้น เลยว่าหลง
Nó không có nghĩa là
หรือไม่หลงไม่มี
không có.
นั้นหลงไม่หลง มันจะเป็นทิฏฐิ
Vì thế ảo tưởng hay không ảo tưởng, nó là tư tưởng xác định,
กำหนดอยู่ มันจะเป็นความเห็นความ หมายทิฏฐิ
nó là quan điểm ý nghĩa.
กำหนด ยังก็ต้อง ฟัง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ
Vì thế cần phải nghe
หลงไม่หลง
thứ mà không liên quan với ảo tưởng không ảo
หลงก็ไม่เกี่ยว ไม่หลงก็
ảo tưởng không liên quan, không ảo tưởng cũng không liên quan.
ไม่เกี่ยว นี่บุคคลที่พยายามจะไม่หลงมันจะได้หยุดตัว
Mọi người cố gắng để không ảo tưởng thì
พยายามนั้น ไอ้พยายามที่จะไม่หลงนั่นมัน คือมันก็หลงละหลง
cái không ảo tưởng.
พยายาม
Cố gắng để không ảo tưởng thì là ảo tưởng rồi ảo tưởng cái cố gắng.
หลง ปูไม่หลง
งั้นมันก็แสดงว่าไม่ใช่ ทั้งการเอาจิตและไม่เอาจิต
Vì thế
ถูกแล้ว
vì thế nó cho
นิพพานเนี่ย
ก็คือปล่อยทุกอย่าง
rằng là không phải là sự lấy tâm hay là sự không lấy tâm mà cần phải buông lại, đúng rồi.
ปล่อยเลย มันไม่มีไงทั้งเอาทั้งไม่เอานิพพาน
Nó không có cả lấy cả không lấy.
มันจะเป็นยังไงก็ปล่อย ของมันมันก็เป็นของมันเองของ
Nó là như thế nào thì cũng cứ buông nó.
อืม
มัน
ถูกแล้ว
Nó là của tự nó phải không ạ?
ไม่ใช่สิ่งติดสิ่ง หลุด
Nó không phải là thứ dính thứ thoát.
มันไม่ใช่สิ่งติดสิ่งหลุด
Nó không phải là thứ dính thứ thoát.
มันไม่ใช่สิ่งที่จะไปติด ไปหลุดอะไรทั้ง
Nó không phải là cái thứ mà đi dính đi thoát với cái gì.
นั้น มันไม่ใช่สิ่งที่จะไป พ้นหรือไม่พ้น
Nó không phải cái thứ mà cần phải đi giải thoát hay không giải thoát cái gì.
อะไรทั้งนั้น อืม ถ้าอย่างนี้เรียกว่า นิพพานสรุป
Nó là như thế này gọi là niết bàn kết luận
สังสารวัฏ
luân hồi.
นิพพานสรุปสังสารวัฏ
Niết bàn kết luận luân hồi.
มันไม่ใช่สิ่งที่จะไป พ้นหรือไม่พ้นอะไร
Nó không phải là cái thứ mà phải đi giải thoát hay không đi giải thoát cái gì.
ทั้งนั้น สรุปดีๆ
Kết luận thật.
แค่นี้เองมันไม่เยอะ สรุปให้มันหมดตัวเลือก
Kết luận để cho nó hết cái chọn lựa.
เลือกเอาฝ่ายไหนฝ่ายไหน
Chọn
พ้นไม่พ้นหมดไม่หมด
bờ nào
สรุปล้างตัวเลือก
hết hay không hết, kết luận rửa cái chọn lựa.
สรุปแล้วมันจะหมดตัวเลือกมันจะ ไม่มีตัวคอยเลือกอะไร
Kết luận rồi nó hết cái chọn lựa, rồi nó hết cái cố chọn lựa, như thế tự không là nhân khổ.
นั่นแหละ ไม่มีสมุทัย องค์พุทธะทุกองค์ท่าน ก็แค่
Đức Phật tất cả chư Phật, Ngài chỉ có mỗi phản ảnh để dừng nhân khổ thôi,
ไปสะท้อน ยุติสมุทัยให้ กับทุกหมู่เหล่าเท่านั้นนะ
mọi nhóm hộ.
ตัวคอยเลือกของเขาตัวคอยคอย
Cái cố chọn của họ,
มุ่งหวังตั้งเอา ของเขาปรารถนาเอาเขาทุกอย่างท่านก็แค่ไปยุติให้
cái cố kỳ vọng thiết lập lấy của họ,
สะท้อนยุติให้
Ngài chỉ đi mỗi dừng,
โอเคนั้น
một thế thôi.
มันไม่มีนิพพานที่เป็นรูปแบบ
Nó không có niết bàn là hình tướng,
มันไม่มี นิพพานที่เป็นสภาวะ
nó không niết, không có niết bàn là trạng thái,
มันไม่มีนิพพานที่เป็นลักษณะมัน ไม่มีนิพพาน
nó không có niết bàn là
ชนิดที่เป็น อาการ
đặc tính, nó không có niết bàn là triệu chứng.
ไม่มี มันเป็นเพียงแค่ภาษา บัญญัติพูด
Nó chỉ mỗi là ngôn ngữ.
มันไม่มีแม้กระทั่งมีไม่มี
Nó không có ngay cả có cả không có.
มันไม่มีทั้งมีทั้ง ไม่มีมันไม่มี
Nó không có cả có cả không có.
แต่นั้นแล้วท่านแสดงอะไรท่านแค่ ไปสะท้อน
Vì thế khi mà Ngài tuyên thuyết thì Ngài chỉ phản ảnh để dừng nhân khổ.
ยุติสมุทัย ให้ฟัง ใครมีตัณหาแบบไหนใคร มีมุ่งหวังตั้ง
Ai có tham ái kiểu,
เอาอย่างไรก็ไป ยุติให้
ai có sự kỳ vọng thiết lập lấy như nào, Ngài chỉ phản ảnh để dừng nhân khổ.
จบให้ ท่านเองมันไม่ได้ เยอะ
Thế thôi, không có nhiều,
ไม่ได้ยุ่งยาก
không có khó.
มันไม่มีแม้กระทั่ง หลงไม่หลง
Nó không có ngay cả chính, không có ảo tưởng hay không ảo tưởng.
แต่นั้นสังสารวัฏมัน
Vì thế luân hồi
ถูกทิฏฐิกำหนด มา
nó bị tư tưởng xác định lên.
ทิฏฐิมันเป็นตัณหา ทิฏฐิมันเป็นผู้สร้าง
Tư tưởng là tham ái, tư tưởng là người tạo tác,
ผู้ปรุงแต่ง
là người thêu dệt
ความเห็นความหมาย ขึ้น
quan điểm ý nghĩa
แบบนั้นแบบนี้ขึ้น มา
kiểu này kiểu nọ
แล้วก็เอาความ เห็นความหมายนั้นมา
và rồi lấy quan điểm ý nghĩa
อยู่มายึด มายึดมาอยู่มาเป็นคำลองในการดำเนินในการปฏิบัติอะไร
để đi ảo tưởng đi trong cái sự tiến hành, trong cái sự phát triển, trong cái sự tu tập.
แล้วมันเป็นโมหะตัณหาทิฏฐิ
Nó là ảo tưởng tham ái tư tưởng,
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ ตัณหาเสี้ยม
tham ái thêu dệt tư tưởng, tham ái chọc ngoáy tư tưởng,
ทิฏฐิ ตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ
tham ái chọc ngoáy tư tưởng, tham ái thêu dệt tư tưởng.
ตัณหาปรุงแต่ง ทิฏฐิ มันมาจากสมุทัยเท่านั้นเลย
Nó là nhân khổ.
แล้วมันก็เลยเกิดการค่อยเริ่ม
Vì thế mà nó sinh lên cái sự cố bắt đầu, cố phát triển,
ค่อย ดำเนินค่อย เจริญค่อยเริ่ม ค่อยจบค่อยเริ่มค่อย จบอะไรของมันอยู่
cố bắt đầu, cố kết thúc, cố bắt đầu, cố kết thúc của nó liên tục, cố dính, cố thoát, cố dính, cố thoát của nó liên tục.
อย่างนั้น ค่อยติด ค่อยหลุดค่อย ติดค่อยหลุดทั้ง นั้นเลย ค่อยละไม่ละ ค่อยละไม่ละอะไรอยู่
Cố từ bỏ, không từ bỏ, cố từ bỏ, cố không từ bỏ, cứ cái gì như thế suốt.
อย่างนั้น มันเป็นทุกกิริยาหมด
Nó đều là khổ hạnh hết.
นิพพานไม่มีทั้งละไม่ละ
Niết bàn nó không có cả từ bỏ, không từ bỏ.
สิ่ง ที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ
Thứ mà không liên quan với từ bỏ, không từ bỏ.
มันจะได้หมดภาระใน การจะต้องละนิวรณ์ละเวทนา
Thế là hết cho cái sự cần phải từ bỏ, cần phải không từ bỏ.
อะไรอย่างเงี้ย ละนั่นละนี่อะไร มันไม่มีนะทั้งละ ไม่ละไม่ละ
Nó không có nhé, cả từ bỏ, cả không từ bỏ.
ไม่มี
Nó không có.
เนี่ยจะให้มันเป็นละไม่ละอะไร กรวดหินดินทราย
Đây này thử hỏi đất cát sỏi đá, hỏi nó xem có cần phải từ bỏ hay không từ bỏ cái gì không?
มันไม่ ต้องไปละไม่ละกัน แบบไหน
Nó không cần phải đi cố từ bỏ hay không từ bỏ.
เห็นไหมมันไม่ต้องไป ลดพ้นไม่พ้นกันแบบ
Nó không cần phải đi giải thoát không giải thoát kiểu
ไหน นี่ ธาตุตามธรรมชาติ
tại thiên nhiên.
อืม เนี่ย มันไม่ต้องไปพ้นไม่พ้น กันแบบไหนเลย
Nó không cần phải giải thoát hay không giải thoát kiểu gì.
อย่างนี้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ ละมันเหมือน
Thứ mà nó không liên quan đến từ bỏ
กันไปอันนี้ก็นิพพานสรุปสังสารวัฏ ไป
Như thế thì niết bàn sẽ kết luận luôn nhau.
แม้แต่ตัวเราเองก็ คือธาตุทางธรรมชาติอย่างหนึ่งใช่ไหม
Ngay cả chính bản thân mình cũng là một dạng đại
เหมือนกับธาตุทั่วไป
tự nhiên, cũng đều là đại tự nhiên như khắp mọi đại.
เหมือนกับธาตุทั่วๆไปเหมือนกันหมด
Nó giống như là mọi đại khắp nơi.
นั่นแหละ
เมื่อเราไปให้ความสำคัญกับธาตุเหล่านั้นมันก็คือตัวมันก็เป็นเราขึ้นมาในธาตุเหล่านั้น
ใช่มันก็เลยกลายเป็น
Khi mà chúng ta gán ý nghĩa vào cái thì nó giống như là đại này là của chúng ta, tức là chúng ta gán tầm quan trọng vào nó.
ความสำคัญ มั่นหมาย ตามนั้นมา ทิฏฐิตัณหามัน
Đấy là tư tưởng, tư tưởng.
เสี้ยมที่ปรุงแต่งทิฏฐิ
Tham ái chọc ngoáy, thêu dệt tư tưởng, nó đánh lừa.
ทิฏฐิมัน หลอก ก็เลยต้องมาฟังใน
Thế
สิ่ง ที่
cần phải nghe trong cái thứ
ทิฏฐิล้างทิฏฐิหรือบัญญัติล้างบัญญัติ
mà là tư tưởng rửa tư tưởng.
แล้วมันจะล้างถึงกันทั้งทั้งหมดของ ทิฏฐิ
Nó sẽ rửa hết toàn bộ,
จะล้างไปด้วยกันทั้งหมด เอง
nó sẽ rửa cùng nhau hết.
ก็เลยต้องมาฟังใน สิ่งที่มัน
Vì thế cần phải nghe trong cái thứ mà không lấy ngay cả chúng ta,
ไม่เอามันก็ต้องตัว ไม่เอาเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็เอาไม่เอา
thứ mà không liên quan với lấy
เหล่านี้มันเป็นบัญญัติล้าง
như thế này,
บัญญัติ มันเป็นทิฏฐิล้างทิฏฐิ
nó là cái ngôn ngữ rửa ngôn ngữ, tư tưởng rửa tư tưởng.
เอง มันก็จะไปมีผลไปล้างใน ทิฏฐิของ
Nó sẽ có quả trong cái thứ mà được
สังสารวัฏที่มันประโลภขึ้นมาเอาประโลภขึ้น
luân hồi tập hợp lên để mà lấy, tập hợp lên để mà lấy.
มาวนมาอยู่ มันจะเป็น มันจะโดนล้างไปด้วย จริงๆท่านก็ ตรัสรู้ให้ตรงๆแหละ
Trên thực tế
แต่พอเหิน
thì Đức Phật đã giác ngộ cho thẳng,
ห่างความเป็นพุทธันดรมามันก็เลอะเลือน
nhưng mà vượt đi băng qua cái sự là Phật kỳ vì thế mà nó bị dơ bẩn, đi nắm bắt
มันไป จับต้อง ความเห็นความ หมายในธรรม
quan điểm, ý nghĩa trong pháp,
มันก็เลยเลอะเลือนมา เรื่อยๆถ้าอยู่ต่อหน้าพุทธองค์
vì thế nó dơ bẩn liên tục.
ก็ได้ ฟังตรงๆจบตรง
Nếu mà ở trước mặt Đức Phật nghe rồi thì kết thúc thẳng.
ๆทุกพุทธันดรเหมือน กันหมด
Tất cả mọi Phật kỳ đều giống nhau,
ฟังตรงๆ ยุติตรงๆ
nghe thẳng,
ฟังตรงๆจบ
dừng thẳng,
ตรงๆไม่มีไปไม่มีตรงไปข้างหน้า
nghe thẳng, kết thúc thẳng. Không có cái thẳng đi tới phía trước.
ฟังตรงๆ จบตร
Nghe thẳng,
งๆ
kết thúc thẳng,
จบตัวจบเอง กันเดี๋ยวนั้น
kết thúc chính cái kết thúc thẳng,
ยุติตัวยุติ เองกันเดี๋ยวนั้น
dừng chính cái dừng
ไม่มีนะ
thẳng.
ตรงไปข้าง หน้า
Không có thẳng tới phía trước,
ไม่มีตรงไปข้าง หน้า
không có thẳng tới phía trước.
ถ้าอยู่ต่อหน้า ท่านไม่มีตรงไปข้าง
Nếu mà ở trước mặt Ngài thì không có thẳng tới phía trước,
หน้า มีแต่จบตัว จบเองนะ
mà chỉ có mỗi kết thúc chính cái kết thúc ngay tại thời điểm đó.
เวลานี้ปัจจุบัน เพราะว่ามันจะไม่อิงกับทิฏฐิ
Bởi vì nó không lệ thuộc bởi tư tưởng, nó không lệ thuộc bởi quan điểm ý nghĩa.
มันจะไม่อิงกับ ความหมาย ใดๆเลย ขนาดหลงก็ยังไม่เกี่ยว กับหลงไม่หลง
Ngay cả ảo tưởng còn không liên quan với ảo tưởng hay không ảo tưởng.
เห็นไหมมันไม่อิงความหมายว่าหลงไม่หลง
Nó không lệ thuộc vào ý nghĩa rằng là ảo tưởng hay không ảo tưởng.
มันไม่เกี่ยวกับหลงไม่ หลง
Nó không liên quan với ảo tưởng không ảo tưởng.
มันจะไม่อิงทิฏฐิ
Nó không nương vào
ไม่อิงความเห็นไม่อิง ความหมาย
tư tưởng, nó không nương vào quan điểm ý nghĩa.
มันไม่มีหรอกทั้งไม่ไม่ไม่
Nó không có là không.
มันที่มันมีเพราะมันมีทิฏฐิ
Nó có là bởi vì nó có tư tưởng.
หลงไม่หลงก็ไม่มี นะ
Không ảo tưởng cũng không có.
ที่มันมีเพราะมี ทิฏฐิก็เอาทิฏฐิมา
Nó có là bởi vì có tư tưởng.
หลง
Tư tưởng nói rằng là ảo tưởng.
ก็หลงทิฏฐิเอา ทิฏฐิมาหลง
Tức là ảo tưởng tư tưởng, lấy tư tưởng để ảo tưởng.
นิพพานไม่มี
Niết bàn nó không có.
ไม่มีทั้งมีทั้ง ไม่มี
Không có cả có.
ไอ้อย่างนี้ไงจึงเรียกว่าจบการศึกษา จบตัวหลง
Gọi là kết thúc cái học hỏi, kết thúc cái ảo tưởng, thực hành, kết thúc cái ảo tưởng học hỏi, kết, kết thúc cái ảo tưởng tu tập.
ปฏิบัติจบตัวหลงศึกษาจบตัวหลงปฏิบัติ อืม เดี๋ยวพอหมดห่วงจิต
Mình hết lo lắng về chuyện của tâm.
ไม่ เสียดายเรื่องจิตไม่รักษาก็โอเคแล้ว ทุกอย่างมันจะถูกปลดล็อกทั้งหมด ถูกปลดปล่อยทั้งหมด
Mọi thứ nó sẽ được mở khóa hết, nó sẽ được buông bỏ hết.
มันจะ ไม่มีอะไรไป ดึงอะไรไว้ <coughs> นิวรณ์มันก็ไม่เอาตัวมันเอง
Chướng ngại nó cũng không lấy trong chính nó.
เวทนามันก็ไม่เอาตัวมันเองอยู่แล้ว ทุกข์มันก็ไม่ เอาในตัวมันเองอยู่แล้ว
Khổ nó cũng không lấy trong chính khổ.
ทุกข์ทิ้งทุกข์อยู่ ตลอดเวลา
Khổ bỏ khổ mọi thứ.
เวทนามันก็ เวทนาทิ้ง
Cảm thọ thì cũng là cảm thọ bỏ cảm thọ mọi thứ.
เวทนาก็อยู่ตลอด เวลานิวรณ์ก็เหมือน ความทนยากทนง่ายมันก็ ทิ้งกัน อยู่แล้วในความ
Sự chịu đựng dễ, chịu đựng khó thì nó cũng không lấy trong cái sự chịu đựng dễ, chịu đựng khó được mọi thứ.
ทนนั้น มัน ตลอดเวลา อยู่แล้ว เดี๋ยวพอไม่ต้องไปหลงรักษา
Rồi khi nó không còn cái ảo tưởng giữ gìn nữa.
อะไร